นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้พระนครเวสาลี พร้อมด้วยพระเถระ ผู้เป็นสาวก ซึ่งมีชื่อเสียงหลายรูป คือท่านพระปาละ ท่านพระอุปปาละ ท่านพระกักกตะ ท่านพระกะลิมพะ ท่านพระนิกตะ ท่านพระกติสหะ และพร้อมด้วยพระเถระ ผู้เป็นสาวก ซึ่งมีชื่อเสียงเหล่าอื่น ก็สมัยนั้นแล พวกเจ้าฤชวี ที่มีชื่อเสียงเป็นอันมาก ขึ้นยานชั้นดี มีเสียงอื้ออึงต่อกัน เข้าไปยังป่ามหาวัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้นแล ท่านผู้มีอายุเหล่านั้น ได้มีความปริวิตกว่า เจ้าฤชวีผู้มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเหล่านี้แล ขึ้นยานชั้นดี มีเสียงอื้ออึงต่อกัน เข้ามายังป่ามหาวัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ก็พระผู้มีพระภาคตรัสชานว่า มีเสียงเป็นปฏิปักษ์ ชาไหนหนอ เราทั้งหลายพึงเข้าไปยังโคสิงคะสารทายวัน ณที่นั้นเราทั้งหลายพึงเป็นผู้มีเสียงน้อยไม่เกลื่อนกลน อยู่ให้ผาสุก ครั้งนั้นแหละ ท่านผู้มีอายุเหล่านั้น เข้าไปยังโคสิงคะสารทายวัน ในที่นั้น ท่านผู้มีอายุเหล่านั้นเป็นผู้มีเสียงน้อยไม่เกลื่อนกลนอยู่เป็นผาสุก ครั้งนั้นแหละพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปาละภิกษุไปไหน อุปปาละภิกษุ กักกตะภิกษุ กะลิมพะภิกษุ นิกตะภิกษุ กติสหภิกษุไปไหน พระเถระ ผู้เป็นสาวกเหล่านั้นไปไหน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ท่านผู้มีอายุเหล่านั้นคิดว่า เจ้าลิจฉวีผู้มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเหล่านี้แล ขึ้นยานชั้นดี มีเสียงอื้ออึงต่อกัน เข้ามายังป่ามหาวัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ก็พระผู้มีพระภาคตรัสชานว่า มีเสียงเป็นปฏิปักษ์ ไฉนหนอ เราทั้งหลายพึงเข้าไปยังโคสิงคะสาลทายวัน ในที่นั้น พวกเราพึงเป็นผู้มีเสียงน้อย ไม่เกลื่อนกล อยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้มีอายุเหล่านั้น เข้าไปยังโคสิงคะสาลทายวัน ในที่นั้น ท่านผู้มีอายุเหล่านั้น เป็นผู้มีเสียงน้อยไม่เกลื่อนกร่นอยู่เป็นผาสุกพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดีละดีละ จริงดังที่มหาสาวกเหล่านั้น เมื่อพยากรณ์โดยชอบ พึงพยากรณ์ดังนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวฌานว่า มีเสียงเป็นปฏิปักษ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิปักษ์สิบประการนี้ สิบประการเป็นไฉน คือ หนึ่ง ความเป็นผู้ยินดี ในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เป็นปฏิปักษ์ ต่อความเป็นผู้ยินดีในที่สงัด สอง การประกอบสุภนิมิต ความกำหนดหมายในสิ่งที่งาม เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ประกอบอสุภนิมิต ความกำหนดหมายในสิ่งที่ไม่งาม สาม การดูมหรสพที่เป็นข้าศึก เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย สี่ การติดต่อกับมาตุคาม เป็นปฏิปักษ์ต่อพรหมจรรย์ ห้า เสียงเป็นปฏิปักษ์ต่อปฐมฌาน หก วิตกวิจารเป็นปฏิปักษ์ต่อทุติยฌาน เจ็ด ปิติ เป็นปฏิปักษ์ต่อตติยฌาน แปด ลมอัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจออกลมหายใจเข้า เป็นปฏิปักษ์ต่อจตุตถฌาน เก้า สัญญาและเวทนาเป็นปฏิปักษ์ต่อสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ สิบ ราคะเป็นปฏิปักษ์ โทสะเป็นปฏิปักษ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีปฏิปักษ์อยู่เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีปฏิปักษ์ จงเป็นผู้หมดปฏิปักษ์อยู่เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้ไม่มีปฏิปักษ์ พระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีปฏิปักษ์เป็นผู้หมดปฏิปักษ์ดังนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาประกอบด้วยอสัทธรรมสิบประการ สิบประการเป็นไฉน คือ หนึ่ง เป็นผู้มักขจัด สอง ขนอง สาม ทะเยอทะยาน สี่ กินจุ ห้า หยาบช้า หก ไม่มีกรุณา เจ็ด ไม่แข็งแรง แปด มักร้อง เก้า เผลอสติ สิบ สั่งสม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาประกอบด้วยอสัทธรรมสิบประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ลามก ก็ประกอบด้วยอสัทธรรมสิบประการ ฉะนั้นเหมือนกันแล สิบประการเป็นไฉน คือ หนึ่ง เป็นผู้ขจัด สอง คึกขนอง สาม ทะเยอทะยาน สี่ กินจุ ห้า หยาบช้า หก ไม่มีกรุณา เจ็ด ไม่แข็งแรง แปด มักร้อง เก้า เผลอสติ สิบ สั่งสม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ลามก ประกอบด้วยอสัทธรรม สิบประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกนิครน ประกอบด้วยอสัทธรรมสิบประการ สิบประการเป็นไฉน คือ หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีศรัทธา สอง ทุศีล สาม ไม่มีความละอาย สี่ ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป ห้า ไม่ภักดีต่อสัตตบุรุษ หก ยกตนข่มผู้อื่น เจ็ด ยึดมั่นความเห็นของตน ถือสิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้ สละคืนความยึดมั่นถือมั่นด้วยความเห็นของตนได้ยาก แปด เป็นคนลวงโลก เก้า ปรารถนาลามก สิบ มีความเห็นผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกนิครน ประกอบด้วยอสัทธรรม สิบประการนี้แหล ท้ายนี้อาตมาภาพก็จะฝากอีกสองสามพระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปติวานิตาปทานสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนหารุจาติ จาวสิสตุสริเร อุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธสามนะพุทธสอุริยนะพุทธปรักกมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ณตังอปาปนิตตวาวิสสันทานังพุสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลาย จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลาย โยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเรา แก่เธอทั้งหลาย เอวัง